เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ โบราณเขาบอกว่าเป็นลูกศิษย์นะครับ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า แต่บางคนบอกว่า เป็น สหธรรมิกนะครับก็คือเหมือนเป็นเพื่อนกัน นะเหมือนเป็นเพื่อนกันกับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับใครรู้จักเหรียญนี้บ้าง โหมีคู่ติดตามครบปีเยอะเลยนะครับ มีโอกาสอยากเจอตัวจริงครับอ๋อขอบคุณครับอ๋อแชร์แล้วขอบคุณครับนะครับแชร์กันหน่อยแล้วกันเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์กันนานนะครับคนลืมกันไปหมดแล้วฮะลืมบอยท่าพระจันทร์หมดแล้วนะฮะ ไม่มีเวลาจริงๆครับเตะบอลทุกวันนะครับแข้งขา อยากร่วมบุญเดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งนะใจเย็นๆนะเดี๋ยวผมจะ ใช้ระบบดูดเพื่อง่ายนะครับเพราะว่าผมจะทำแค่2ครั้งพอนะครับอาจจะซื้อเครื่องนึง นะครับแล้วรวมถึงนะอาจจะซื้อ2เครื่องหรือเครื่องนึงขึ้นอยู่กับจำนวนนะครับรวมถึงอาจกำลังคิดว่าจะซื้อรถพยาบาลคันหนึ่งประมาณ2ล้านนะ จะซื้ออีกนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่า ยอดมีขนาดไหนแต่คิดว่าน่าจะ คือถ้าคน จองพระหรือเช่าพระผมไปจำนวนหนึ่งอ่ะส่วนที่เหลือผมจะเติมให้เต็มนะครับไม่ลืมนะครับขอบคุณครับโอ้ 4,000 คนครับ ไม่มีใครทายนี่ คุณดอนสุพรรณทายถูกนะครับแล้วแชร์ให้ผมด้วยนะครับคุณดอนสุพรรณนะครับบอกว่าหลวงพ่อโต ครับถูกต้องครับอันนี้หลวงพ่อโตวัดวิหารทองนะครับ เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญเก่า นะครับแล้วเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่า หายากเหมือนกันนะ แต่แปลกเหมือนกันว่าทำไมคน ถึงเดี๋ยวกันนะขอโทษนะเฮ้ยเจใครก็ได้ปิดไอโก้ปิดไฟด้านในดิมันสะท้อนมันเหมือนพระไม่คม ไม่ใช่ด้านในสุด ดีขึ้นละดีขึ้นละ <coughs> อันนี้คือหลวงพ่อโตวัดวิหารทองนะ แต่คนเมื่อกี้ชื่ออะไรดอนสุพรรณใช่ไหม ผมแจกเสื้อนี่ กลางเสื้อหน่อยดิโถจะได้รู้ว่า เสื้อเจ้าสัวนะ โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง นี่เสื้อเจ้าสัวนะครับโดยบอยท่าพระจันทร์เสื้อตัวนี้ เข้าพิธีปลุกเสกนะครับเข้าพิธีปลุกเสก หลวงพ่อพัดที่ผมไปปลุกเสกที่วัดหลวงพ่อเดิมนะฮะอันนี้เข้าพิธีปลุกเสกแน่นอนเดี๋ยวดูด้านหลัง นี่เป็นรูปเหรียญเลยแบบนี้นะ ผมแจกให้กับคุณดอนสุพรรณนะครับเพราะว่าคุณทายถูกว่าเป็นหลวงพ่อโตครับ เท่านี้แหละนะคุณกด at sign นะครับ J แล้วก็85ตัวนะครับกด at sign J แล้วก็85ตัวแล้วบอกว่ายืนยันคุณคือดอนสุพรรณนะครับ ผมแจกเสื้อคนนี้1ตัวครับเห็นเขาขายกันตัวหนึ่ง 2,000 3,000 นะตัวนี้ในกลุ่มนะแต่ผมแจกคุณฟรีๆโอเค แค่คุณทายถูกเองว่าหลวงพ่ออะไรใช่ไหมเนี่ย นี่จริงๆหลวงพ่อโตเนี่ย น่าจะแพงมากนะ เหรียญเนี้ยอยู่ในหนังสืออาจารย์สามารถคงสัตว์เมื่อ 30-40 ปีก่อนนะครับ ผมอ่านหนังสือครั้งแรกนะครับประมาณเกือบ30 ปีแล้วผมเจอเหรียญนี้นะผมรู้สึกว่าโหเหรียญนี้โคตรคลาสสิกเลย โคตรคลาสสิกเลย ดูดวงตาที่ท่านแกะเนี่ยโห คือบ่งบอกถึงพลังเลยนะพลังของช่างแกะพิมพ์นะแต่ผมไม่รู้นะ ว่าหลวงพ่อท่านเก่งแค่ไหนเพราะไม่เคยห้อยนะ แต่คิดว่าน่าจะเก่งมากแล้วกันนะครับเพราะว่าเนื่องจาก ท่านเป็นบางคนบอกเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศุขนะครับบางคนบอกว่าเป็นศิษย์รุ่นน้องของหลวงปู่ศุขนะครับเป็นเพื่อนกับหลวงปู่ศุข อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดวิหารทองนะครับ หายากไหม นะครับส่วนตัวก็ได้มาหลายเหรียญนะ แต่หาแชมป์มายากมาก แต่เล่นไม่แพงนะ เล่นไม่แพงนะสมัยผมก็งงเหมือนกันนะแต่เป็นเหรียญที่แพงมานานสมัยก่อนเหรียญหนึ่ง 3-4 พันนะ 4-5 พันมาประมาณสัก30 ปีแล้ว ปัจจุบันผมแทบไม่เห็นการซื้อขายเลยนะนี่ผมเช่ามา10,000 กว่าบาท นะเช่า10,000 กว่าบาทวันนี้เองนะครับเช่ามา10,000 กว่าบาท ก็เก็บนะบอกตรงนะแต่เหรียญเนี้ย เป็นเหรียญทรงกลมนะทรงรูปไข่พูดผิดทรงรูปไข่นะแบบนี้ ที่ข้างเหรียญเป็นเหรียญ ปั๊มข้างกระบอก หายากนะ จะมีหลวงพ่อปั้นบางปะอินอีกที่หนึ่งนะครับวัดชุมพลนะนั่นก็เป็นข้างกระบอก เหรียญเป็นปั๊มข้างกระบอก ซึ่งเป็นเหรียญอัปปาก้ารูปไข่ทรงปั๊มข้างกระบอกนี่หายากนะรูปไข่เนี่ยแต่นี่เป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอก ไม่กี่เหรียญในประเทศไทยนะ นี่ เป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอก หายาก แต่ราคายังไม่รู้ว่าแพงหรือยังนะ เพราะว่าไม่ได้องค์นี้มานานมากนะครับแต่ผมมีละ 2-3 เหรียญนะเก็บอยู่นะ 2-3-4 เหรียญเนี่ย นะครับแต่ก็ไม่ค่อยสวย ยังไม่เคยเจอแชมป์เลยอย่างนี้แล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ เป็นเนื้อปากก้าครับใช่ครับใครมีแบบนี้นะแล้วแชมป์เลยนะ ผมไม่รู้นะขายได้เท่าไหร่นะ ผมเช่าเหรียญละ 50,000 แล้วกัน ใครมีนะกดส่งมาได้เลยเจปักหมุด at sign หน่อยปักหมุดลิงก์ไลน์หน่อย ปักแล้วเหรอ นะครับใครมีแบบนี้สวยๆ 50,000 มาขายผมนะแต่ต้องสวยนะถ้าสภาพนี้ไม่แพงสภาพนี้10,000 กว่าบาทผมเอา นะครับหลวงพ่อโตวัดวิหารทองชัยนาท นี่ แบบนี้เลย เหรียญรุ่นนี้รายละเอียดเยอะมาก นี่ครับ เนี่ยเหรียญนี้เจ้าของเขาล้างเก่ามานะครับก็อาจจะเหรียญผิวๆแตกๆหน่อย นี่ เขาบอกเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศุขวัดประคองมะขามเฒ่าอีกสายหนึ่งบอกเป็นเพื่อนรุ่นน้องของ เป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่ศุขวัดประคองมะขามเฒ่าแต่ที่แน่ๆผมว่าท่านเก่งแน่นอน นะครับราคาไม่แพงเก่ากึกมะลึกกึกนะครับแต่ผมเองก็เป็นคนชอบสะสมแบบนี้นะ